ครับด้านหลัง
ให้น้องตุ๊กถ่าย หนูถ่ายให้แม่
เดี๋ยวด้านหลัง
สวยเพราะว่าแสงมันดีดีนะลูกอย่าให้ตกนั่งเลยยายตู่นั่งล่างก็ได้ค่ะ นิ้วนั่งกับยายตู่ลูก
วันนี้เรามาเที่ยวบ้านมุงกันนะครับนี่
บรรยากาศสวยมากเลย ดินอะ ไม่สวย
เดินเดินเล่นเลย ปิด ระวังนะ
ระวังตกนะ
คือบันไดแบบโอ้โจ
ขึ้นได้กันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยระวังตก เดี๋ยวพี่เราโทรศัพท์
ด้านหลังเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านสเต็กอร่อยมากเลย ข้างหน้าจะมี
มัดเอวไว้ที่ลูกเสื้อมันจะเท่ มัดเอวเป็นการ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาถ่ายคลิป ให้เด็กถ่าย ให้เด็กยืนแม่
สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาเที่ยวบ้านไร่ภูตะวัน ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาว ทำให้บรรยากาศดีมากๆครับ บรรยากาศรวมๆโอเค ช่วงสิ้นปี ปกติแล้วนักท่องเที่ยวหนาแน่น แต่ วันนี้ไม่ได้จังช่วงเทศกาล นักท่องเที่ยว ไม่ค่อยที่จะหนาแน่นเท่าไหร่ถือว่า ดีพอสมควรนะครับเพราะว่า ปกติถ้าคนหนาแน่นแล้วเวลาเดินก็จะ รู้สึกว่าบรรยากาศจะไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่แต่นี้บรรยากาศ ช่วงที่ยังไม่มีนักท่องเที่ยว นี่ครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดพิษณุโลกครับ ใครได้มาเที่ยวมาถ่ายรูปถือว่า จะได้ซึมซับบรรยากาศที่ดี อากาศปลอดโปร่ง เที่ยวได้ทุกช่วงซีซั่นช่วง เที่ยวได้ทั้งปีนะครับไม่เฉพาะ หน้าหนาวเท่านั้นช่วงหน้าร้อนหน้าฝนหน้าแล้งก็เที่ยวได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะบรรยากาศ ดีกว่าช่วงอื่น กังหันนะครับ เที่ยวกัน ดอกไม้สวยมาก
มาดีถ่ายรูปเดี๋ยวดีจะดูดีถ่ายรูปก่อนโยก
ปกติถ้ามาเที่ยวช่วงเทศกาลจะไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้ ช่วงนี้คือนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนะครับอากาศก็ถือว่าบรรยากาศถือว่าโอเคครับ ดอกไม้สวย วิวดี ด้านโน้นที่เห็น จะเป็นห้องพักนะครับ ห้องพักแล้วก็มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ อากาศโคตรดีเลยครับวันนี้ ปกติแล้วถ้าอากาศร้อนจัดนี่ถือว่า เที่ยวไม่สนุกครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว นี่ครับ วิวสวย สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ หากท่านใดชอบอย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ